อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีกับ ที ซี เอฟ หรือ Thai Control Farm นะครับ วันนี้จะมาทดสอบและแนะนำการต่อใช้งาน Drive Step Motor นะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าฮะเป็น Drive Step Motor Bipolar นะครับ ที บี หกห้าหกศูนย์ นะครับผม ตัวนี้นะครับประมาณ สาม แอมป์นะครับ ครับผมเป็น Bipolar นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันก่อนเลยว่าต่อยังไงอ่ะอันดับแรกก็ต้องมีแรงจ่ายไฟนะครับ power supply ต่อไฟนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ เข้าก็เป็นไฟเลี้ยงให้ supply นะครับ ให้ switching นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สีเขียวนี่ไฟบวกนะครับ สีดำ สีเทานี่ไฟลบนะครับ ก็คือจาก supply นะครับ อ่ะมาเข้าบอร์ด บอร์ดตัว Step Motor นี่นะครับ มาดูที่บอร์ดกันก่อนเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม บนบอร์ดเนี้ยมันก็จะมีแรงจ่ายไฟเลี้ยงของมอเตอร์นะครับ ตัวบอร์ดระบุไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่นะครับ สีเขียวนะครับ ไฟบวก สีเทา ไฟลบนะครับ เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ บวก ยี่สิบสี่ หรือกาว ในที่นี้ผมจ่าย สิบสอง โวลต์ก็สามารถทำงานได้นะครับ อ่าการจ่ายไฟให้ step motor เนี่ย ถ้าไฟเยอะมันก็จะเร็ว แต่ไม่มีกำลังหรือไม่มีแรงนั่นเอง แต่ถ้ากระแสเยอะไฟน้อย ก็จะมีกำลังมาก และไม่เร็วนั่นเอง ตรงนี้ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ test ด้วยการทดลองล้วนๆ ไม่ค่อยมีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ เน้นใช้งานจริงนะครับ และต่อมาก็มาดูก็จะเป็นขาตาม step ของของของ step แบบ Bipolar เลยนะครับ ก็จะเป็นชุดคอย A นะครับ แล้วก็ชุดคอย B หรือชุดคอยที่หนึ่งและชุดคอยที่สองนะครับ ในที่นี้ก็จะเขียนว่า A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับ B บวก B ลบ อ่า อันนี้ไว้ต่อกับชุดคอยของ step motor นะครับ อ่า ต่อมาก็มาดู ก็จะเป็นไฟสถานะเมื่อมันทำงานนะครับ แล้วก็สวิตช์ตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ ดูที่ตารางตรงนี้ได้เลยนะครับผม running current นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ running current แอมนะครับ ระบุเป็นแอมนะครับ ถ้าเราตั้งที่ สาม แอมป์นะครับผม สาม แอมป์สวิตช์ที่หนึ่ง สวิตช์ที่สอง สวิตช์ที่สาม จะเป็นหนึ่งนะครับ ในสวิตช์ที่หนึ่ง สอง ที่สาม เป็นหนึ่ง และ เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ เอส หนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับผม เอส หนึ่ง คือช่องแรกเลยครับ เอส หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เอส ดับเบิลยู สอง เอส ดับเบิลยู สาม เป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่ง แล้วก็ เอส หนึ่ง นะครับ เป็นศูนย์นะครับ จะเท่ากับสามแอมป์นะครับผม ต่อไปก็ step stop current นะครับ ก็คือกระแสขณะหยุด อ่า ก็คือที่ เอส สอง นั่นเอง เอส สอง คือตอนนี้นะครับ เลขสอง ตอนนี้เราตั้งเป็นศูนย์ก็คือขณะหยุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ อะไรอะจำนวน step หรืออะไรผมเรียกจำไม่ได้ละ ก็คือเหมือนอัตราส่วนประมาณว่า อย่างเช่นปกติเราได้หนึ่ง step หนึ่งรอบเนี่ย มันก็คือสองร้อย สองร้อยพันใช่ไหม หนึ่งจุดแปดคูณสองร้อย ก็จะได้สามร้อยหกสิบองศาพอดีนะครับ เออผมไม่เก่งคณิตศาสตร์แป๊บนึง หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็คือ step เราเนี่ย ที่ตัวเพจมันจะระบุไว้เลยว่า กี่องศาต่อดีกรีกี่องศาครับ ต่อ step อ่า ทีนี้ถ้าเราตั้งที่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น สองร้อย step นะครับ มันก็จะได้สามร้อยหกสิบองศาพอดี ก็คือเอา หนึ่งจุดแปด มาคูณด้วยจำจำนวน step นะครับ ก็คือ สองร้อย นั่นเอง เหลือ สองร้อย เอ้ย เหลือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มาส่วนด้วย หนึ่งจุดแปด ก็คือ สองร้อย นั่นเอง ก็คือใน step องศาที่ หนึ่งจุดแปด ดีกรี เอ้ย ใน step motor ที่ หนึ่งจุดแปด ดีกรีเนี่ย มันจะใช้จำนวนทั้งหมด สองร้อย step ต่อหนึ่งรอบ อันนี้ในกรณีที่เราตั้งที่ค่าอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ที่ เอส สาม และ เอส สี่ นะครับ เอส สาม เอส สี่ เป็น ศูนย์ ศูนย์ มันจะใช้ สองร้อย step ต่อหนึ่งรอบ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราตั้งสองล่ะ มันก็จะละเอียดขึ้นนั่นเอง เขาเรียกอะไร micro step หรืออะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะฮะ ที่ตัวมันเขียนว่าอะไรเนี่ย X อะไรเนี่ย Acceleration Mode นะครับ ก็คือโหมด โหมดของการขับ step นั่นเอง ประมาณว่า อย่างเช่นอันเนี้ยเราตั้งที่ถ้าเราตั้งหนึ่งนะ มันก็จะใช้ สองร้อย step ต่อหนึ่งรอบ ถ้าตั้งสองอ่ะ ก็เป็น สี่ร้อย ต่อหนึ่งรอบ ตั้งแปดก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ สิบหก อ่า ทีนี้ถ้าเราละเอียดที่สุดคือมันจะคุมตำแหน่งองศาได้มากกว่านั่นเอง ก็คือจำนวน step ต่อรอบเนี่ยจะเยอะขึ้น อาจจะเป็น สามพันหกร้อย step ต่อหนึ่งรอบอะไรเงี้ยฮะ ก็ตั้งไว้ที่ สิบหก นะครับ มันจะละเอียดกว่านะครับผม ก็ถ้าตามที่นี้ที่ผมตั้งที่ สิบหก ก็คือ สาม เป็นศูนย์นะครับ เอส สาม เป็นศูนย์ เอส สาม นะครับ เป็นศูนย์ แล้วก็ เอส สี่ นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่ สิบหก นะครับ ตรงนี้มันสัมพันธ์กับความถี่ที่จ่ายให้ขาของ clock ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราตั้งตรงนี้และ clock ที่จ่ายมาเนี่ย มันต่างกัน การลูป step หรือการหมุนมันก็ต่างกันเช่นกันนะครับ ขออธิบายไว้ตรงนี้ เช่นสมมุติเราตั้งความถี่ step เอ่ออย่างเช่นจ่ายหนึ่งหน่วงเวลา สองร้อย microsecond และก็จ่ายศูนย์ สองร้อย microsecond ตอนหนึ่งลูกคลื่นเนี่ย ถ้าเราตั้งที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะ คือมันเร็วไปนะครับ เร็วไปและเราตั้งที่อัตราส่วนเท่านี้ ที่ที่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับต่อหนึ่งเนี่ย มันเร็วไปนะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนความถี่ ให้กว้างกว่าเดิม มันถึงจะทำงานได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเร็วไปแล้วเราตั้งแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันทำให้เร็วมาก พอเร็วมากมอเตอร์ก็ไม่ทำงาน ตรงนี้เราต้องเข้าใจมันด้วยนะฮะ แต่แต่ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นพวกไอ้พวก วงจรสำเร็จรูปมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเอาไมโครมาคุมมัน ต่อไปก็เป็น delay setting อันนี้มันเขียนมันเขียนอะไรผมก็ไม่รู้นะ มันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ลอง test แล้วมันก็แตกต่างนิดหน่อย เห็นผลไม่ต่างกัน ก็คือ ห้า กับ หก นั่นเอง อันนี้ผมปิดไว้ตลอด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น delay อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ถนัดนะครับ สายนี้ อันนี้ไฟ power นะครับ อ่ะ ต่อไปก็เป็นขา input นะครับ อันนี้ output นะครับ output ก็ ต่อมอเตอร์ มอเตอร์ผมที่ test ตอนนี้คือ อ่า นี่นะครับ รุ่นนี้ Step Sync นะครับ ของ Sanyo นะครับ Made in Japan นะครับ มันเป็นมอเตอร์ สอง เฟส สามจุดสองห้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดแปด ดีกรี ก็คือ หนึ่งจุดแปด องศาต่อรอบ อ่า มีสายทั้งหมด หก สาย เป็น สอง เฟส สามารถต่อได้ทั้งแบบ Bipolar และ Unipolar นะครับ สายมันก็แยกมาให้แล้ว สีขาว ส้ม น้ำเงินเนี่ยคือชุดแรก ส้มกับน้ำเงินเนี่ยเป็นขด A กับ B ขาวนี่คือ common ส่วนอันนี้ก็เป็นแดงเหลืองดำนะครับ แดง กับเหลืองเนี่ยเป็น A กับ B กับ B นะครับ B บวก B B ลบมัน B ลบอ่ะคืออีกชุดหนึ่งนั่นเอง อันนี้คือสีส้มกับน้ำเงินเป็นหนึ่งขด สีแดงกับขาวเป็นหนึ่งขด และดำเป็น common นะครับ ทีนี้ที่ขั้ว connector เขาแยกมาให้แล้ว ก็คือไอ้ common เนี่ยมันก็จะแยกออกมาสองเส้นนี้ฮะ ขาวกับดำ ส่วนขด A กับ B ก็คือสองเส้นที่คู่กันนี่นะครับ มันก็จะคู่กันแบบนี้ ส้มน้ำเงินคือหนึ่งขด เหลืองแดงคือหนึ่งขด การต่อ step และ drive แบบ Bipolar เนี่ย เราห้ามข้ามขดกันนะครับ drive อาจจะพังได้นะครับ เพราะมันเป็น ไอ ซี ห้ามข้ามขดเด็ดขาด ก็คือถ้าเป็นขด A ถ้าเป็นขดเดียวกันเนี่ย ก็ต้องต่อภายในขดเดียวกัน ถ้ามันกลับทางเราสามารถกลับสายได้ กลับแต่ห้ามข้ามขดเด็ดขาด นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือมอเตอร์และภาคจ่ายไฟนะครับ มันแยกกาวเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ภาคจ่ายไฟ เข้าตอนนี้ปรับต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ จะจูนได้นะครับ ระหว่างปรับระหว่าง คือจริงๆมันต้องต่อกับหน้างานด้วยแล้วก็เครื่องด้วย เพื่อเราต้องการดูกำลังมัน เพื่อที่จะปรับกระแส ปรับความถี่ต่างๆนะครับ อัตราส่วนต่างๆ ต่อมาก็ดู Input กันบ้างนะครับ Input จะมี clock ซี ดับเบิลยู แล้วก็ Enable นะครับ ซี ดับเบิลยู บางตัว ซี ดับเบิลยู บางตัวเอ่อ มันก็จะเขียนว่าเป็น drive นะครับ dir นะครับ drive clock บางรุ่นก็จะเขียนว่า clock หรือ step เอส ที พี นะครับ มันจะเขียนแบบนี้ อ่า clock หรือ step และ ซี ดับเบิลยู หรือ drive นะครับ แล้วก็ enable นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอะไรทำงานอะไรบ้าง ในที่นี้นะครับ มันจะจ่ายไฟให้ Opto Opto ก็ติดเหมือนหลอดไฟหนึ่งหลอดเลยครับผม อ่า เหมือนเราทำงานก็หลอดไฟหนึ่งหลอด ทีนี้ก็มาดูว่า Clock เนี่ยหรือ step เนี่ยมันใช้ทำอะไร มันใช้ในการกำหนดจำนวน step นะครับจำนวน step ก็คือไอ้ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย step ทีละ หนึ่งจุดแปด องศา หนึ่งจุดแปด องศานะครับ มันใช้กำหนดตรงนี้นะครับผม อ่า ก็คือเราเอาไว้กำหนดเป็นจำนวนรอบนั่นเอง ต่อมา ซี ดับเบิลยู หรือ Drive ใช้ทำอะไร มันก็ใช้ในการทำการกลับทิศทางของมอเตอร์นะครับผม เช่นเราจ่าย High เข้าไป มันก็จะไปยกตัวอย่างนะครับ มันไปทางซ้าย จ่าย Low เข้าไป ไปทางขวา ก็คือจ่ายจ่ายตรงข้ามกันก็จะไปตรงข้ามกันนั่นเอง อ่ะ ต่อไปก็ enable นะครับ ก็คือเปิดปิดใช้งานบอร์ด ก็คือไอตัว ไอตัวเนี่ยนะ step motor เนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายไม่จ่ายไฟนะครับ มันก็จะหมุนได้ใช่ไหมแต่พอเราจ่ายไฟปุ๊บ มันจะล็อก ทีนี้ในกรณีที่มันล็อกเนี่ย มันมีไฟไปเลี้ยงมอเตอร์ทำให้มอเตอร์ร้อน แต่มอเตอร์มันล็อกไง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่ไม่สั่งให้ enable ทำงานเนี่ย มันก็จะ มันก็จะยังไงนะ มันก็จะไม่ล็อก มันก็จะคือสามารถฟรีหมุนได้นะครับ อ่า enable ในบอร์ดนี้นะครับ active low นะครับ ก็คือจ่าย low ก็จะพร้อมทำงานนะครับ จ่าย high ก็จะหยุดทำงาน ก็คือจะปล่อยให้มอเตอร์ฟรีนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือ active low นะครับผม โอเค เราก็รู้กันหมดแล้วนะครับ ชุดว่าจ่ายไฟมอเตอร์นะครับ กด A กด B การปรับกระแส ปรับอัตราเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ step ต่อรอบเอ่อต่อรอบอะไรประมาณนี้มั้ง ผมไม่แน่ใจนะ อ่า พวก พวกอะไรอะ micro drive หรืออะไรอะไรนี่แหละสักอย่างละช่างมันเถอะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันปรับความละเอียดแล้วกัน เรียกง่ายๆนะครับ ต่อไปก็ input นะครับ input ก็จะเป็นจำนวน step นะครับ แล้วก็กลับทิศทาง แล้วก็เปิดปิดบอร์ดนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็มาดู เราก็ต่อลบรวมกันเลย ต่อลบนะครับ ก็คือไฟลบทั้งหมดเนี่ยนะ ที่มันเป็นลบของแต่ละชุดเนี่ย รวมกันเข้าบอร์ดที่เป็น controller controller เพื่อที่จะมาสั่ง สั่งมัน เพราะชุดเนี้ยกับไฟชุดเนี้ยมันแยกกันนะครับ ยกตัวอย่างชุดนี้ผมใช้ Arduino ครับ มันก็มาจากไฟ ยู เอส บี ส่วนชุดนี้ไฟที่เป็นมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นไฟที่มาจาก switching นั่นเอง เอาแน่ๆแหละมันแยกกาวกันแน่นอนละ สัญญาณรบกวนเนี่ยไม่มีนะ อ่า ก็ใส่ชุดเรียบร้อย ต่อไปที่ผมใช้งานนะครับ ณ ตอนนี้นะครับผม test ให้ดูก็คือ enable เนี่ย ผมสีเหลืองนะครับ ต่อที่ขา เก้า นะครับ enable ขา เก้า นะครับ ต่อไป ซี ดับเบิลยู หรือ Drive นะครับ ที่ใช้กับทิศทางสีน้ำตาลนะครับ เอาไฟบวกมาต่อที่ขา แปด นะครับ ต่อไปก็ขั้วบวกของ clock หรือ step นะครับ เป็นสีขาวนะครับ สายสีขาวนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ต่อที่ขา สิบ นะครับผม อ่า ทวนอีกรอบนึงนะครับ ก็คือ enable สีเหลืองนะครับ คือขาเก้า ซี ดับเบิลยู หรือ ได คือขาแปดนะครับ สีน้ำตาล และก็สุดท้ายสีขาว clock หรือ step อ่า ขาสิบนะครับผม อ่ะ เท่านี้เราก็พร้อมจะสั่งมอเตอร์หมุนแล้ว นี่นะครับ อ่า สาย นี่นะครับผม ทีนี้ อ่ะ เรามา test เลย ตอนนี้ด้านด้านหน้านี่มันมันเป็นแกนอย่างนี้ครับ มันอาจจะมองไม่เห็น ผมให้ดูด้านนี้ เพราะ step ตัวเนี้ยมันติด encoder มาให้ด้วย อ่ะ เราเสียบปลั๊กเลยนะครับ ทีนี้มอไอตัวไอตัว Arduino มัน run พักหนึ่งละ อ่ะ เห็นไหมฮะ เสียบปลั๊กก็หมุนแล้วครับผม สังเกตนะครับ จะหมุนไปกลับนะครับผม อ่า เท่านี้แหละครับผม ก็คือถ้ามอเตอร์เราต่อถูกต้องและตั้งกระแสต่างๆถูกต้องเนี่ย โหลดเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดนะครับ โอ้หมุน คือจับจนร้อนนะครับ จับจนมือร้อนมันก็จะต้องไม่หยุดหมุนเลยนะครับ เอาคีมล็อกมามันก็หมุนได้ครับเลยฮะ คือเราจับหรือเราล็อกหรือถ้ามอเตอร์กระแสพอเนี่ย มันยังไงมันก็ต้องไม่หยุดหมุนนะครับ ไม่มีทางหยุดแน่นอน อ่า นะครับ ต่อถูกต้องอะไรต่างถูกต้องจะไม่หลุด step ปรับทุกอย่างถูกต้องจะต้องไม่หลุด step นะครับ นะฮะ บีบจนร้อนก็ทุกอย่างจะต้องไม่หลุด step และก็หมุนได้ถูกต้องมีกำลังพอ ไม่ใช่หมุนหมุนแล้วหยุดแล้วก็สะดุดสะดุดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ตำแหน่งจะเพี้ยนทันที จะต้องหมุนเป๊ะและก็มีกำลังระดับหนึ่งก็คือมากพอสมควรเลยแล้วกัน พูดอย่างนี้ดีกว่า อ่านะครับ ดูนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราตั้งค่าเปลี่ยนนะครับยกตัวอย่างนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้จากของเดิมเนี่ย มันเป็น สิบหก นะครับ ที่ เอส สาม เอส สี่ ถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งนะครับ จะเป็นที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็คือ เอส สาม เอส สี่ เราก็จะปรับให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วดูสังเกตมอเตอร์นะครับ มันจะไม่หมุน อ่ะเห็นไหมฮะสามกับสี่แล้วนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์ก็คือก็คือที่ที่ตรงนี้นะครับ ที่หนึ่งนี้นะครับ จะเป็นศูนย์ศูนย์สังเกตว่าบอร์ดไดสั่งมอเตอร์ทำงาน แต่มอเตอร์ไม่หมุนจะค้างอย่างเดียว เพราะอะไร ทีนี้เรามาดูเพราะอะไร ดูที่โค้ดโปรแกรมนะครับ เพราะว่าจำนวน step ต่อรอบเนี่ยครับ มันเร็วเกินไป เร็วเกินไปที่ step motor สองร้อย step ต่อหนึ่งรอบจะทำงานได้ เพราะเราตั้งที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มันเร็วเกินไปนะครับ มันหลุดนะครับทำให้มันหลุด ถ้าเราตั้งเป็นแปดร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ทำไมมันถึง ต้อง ส่วนสัมพันธ์และต้องจูนให้มัน balance กันแต่ทีนี้มาดูดูไหมมัน smooth และเร็วมากนะครับ นะครับผมดูนะครับ และก็นานด้วยนะครับ เพราะว่าต่อรอบมันก็ใช้เวลา แปด แปด สิบหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อย microsecond นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราสร้างไปจำนวน หนึ่งหมื่น step นะครับ มันก็หมุนไปมันก็ทำซ้ำไป หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ นี่นะครับ หมื่น step นะครับหมื่น step ก็กี่รอบก็ดูเอาฮะคำนวณเอา ตั้งที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหมื่น step กี่รอบก็คำนวณเอานะครับ อ่า หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งหมื่นหารร้อยนั่นเอง หนึ่งหมื่นหารสองร้อยนะครับ ก็จะได้ห้าสิบรอบนะครับ ต่อหนึ่ง step นั่นเองไอ้ต่อหมื่น step ได้ห้าสิบรอบนั่นเอง นี่ฮะ แล้วก็หยุดหนึ่งวินะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าไฟที่ที่ทำงาน ไฟดวงบนนี่คือ power นะครับ ไฟอันนี้เมื่อมันสร้าง run เดี๋ยวพอมันหยุดมันจะดับนะครับ ดูนะฮะ ฟังเสียงนะครับ นะฮะ ทีนี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้เราตั้งที่ หนึ่ง และจำนวน microsecond เนี่ยครับ อ่า มันต้องห่างกันมากๆ ก็คือต้องน่วงเหมือนเราน่วงเวลามันเยอะๆ ต่อหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle นะครับ ลูกคลื่นเนี่ย ก็คือจากหนึ่งไปเป็นศูนย์เนี่ย มันก็คือหนึ่งลูกคลื่นใช่ไหมแล้วก็มาเป็นหนึ่งอีกที ทีนี้ มันช้า ที่เราต้องตั้งช้าๆ เพราะเราตั้ง step ที่หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือในสองร้อยรอบต่อหนึ่งรอบ ถ้ามันเร็วเกินไปก็คือค่ายิ่งน้อยมันยิ่งเร็ว ถ้ามันเร็วเกินมันจึงมันจึงทำให้มันหลุด step และมันไม่หมุนนั่นเองนะครับ อ่า เราต้องเข้าใจตรงนี้ศึกษาในส่วนนี้ลึกๆนะครับผม ลองลองวาดรูปคลื่นตามก็ได้ครับ อันเนี้ยคือกรณีเนี้ยคือรูปคลื่นกว้าง พอรูปคลื่นพันกว้าง พอกว้างก็เหมือนว่าความถี่มันเยอะนั่นเอง คือค่าเวลามาก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมเออเออละ คือมันกว้างนะครับ พอกว้างก็คือมันมีเวลา มันทำให้ช้านั่นเอง อ่ะช้า มันกว้างมันก็ยิ่งช้า พอช้าใช่ไหมพอช้าแล้ว step มันตั้งหนึ่งต่อหนึ่งก็คือสองร้อยรอบ สองร้อยพันต่อหนึ่งรอบ จึงทำให้มันทำงานได้ smooth แต่ถ้าเกิดเราตั้งสองร้อยต่อหนึ่งรอบ สองร้อยเนี่ยนะสองร้อยก็คือมันก็จะแคบมาก ตั้งตรงนี้นะครับสองร้อย ก็คือตอนหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยสองร้อย millisec มันแคบมาก พอมันแคบมากแล้วยังไง พอมันแคบมากมันก็เร็วใช่ไหมฮะ คลื่นลูกคลื่นมันแคบมันก็จะเร็วเหมือนเป็นความถี่เร็วๆเร็วๆนะฮะหลายกิโลพอพอมันเร็วปุ๊บ มันเร็วแล้วไอ้ step ที่ตั้งไว้เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันไม่ทันนะครับ สองร้อยรอบนะครับ แต่มันเร็วมันไม่ทันนะครับแป๊บเดียวมันหลุดปุ๊บไปแล้ว อ่าสองร้อย มันจึงทำให้อาการหลุด step ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ายกตัวอย่างตอนนี้เราตั้งแบบช้าๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกลับกันนะครับ เราตั้งแบบ ที่ความถี่ต่ำๆแล้วเรามาดูเราตั้งหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเราจะกลับมาเป็นหนึ่งต่อสิบหกนะครับ ดูนะครับ เอส ซี อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะช้าไปนะครับ คือมันช้านั่นเอง เพราะว่ามันตั้งแปดร้อย microsecond นะครับเห็นไหมฮะ สังเกตดูดีนะครับ สังเกตหลอดไฟก็ได้ฮะ คือมันแปดร้อย microsecond ถ้ามองด้วยตาไฟนี่กระพริบผมมองเห็นตลอดนะครับแต่ถ้ามองด้วยกล้องมันจับไม่ทัน คือก็คือแปดร้อยมันนานไปนะครับพอนานไปทีนี้เราตั้งเป็น step ที่ละเอียดขึ้นหนึ่งต่อสิบหกเราจึงเห็นว่ามัน มันหมุนเป็นจังหวะเลยฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์รัวๆนะครับสังเกตดูนะครับฟังเสียง เหมือนมันหมุนหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์รัวๆนะครับเพราะเราเพราะมันช้าเกินไปนั่นเองมันเลยทำให้เรามองเห็นมอเตอร์หมุนตามความถี่ที่ช้านั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราแก้ ให้เป็นสองร้อย อ่ะก็คือ ตอนหนึ่งลูกขึ้นนะครับ ให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะเราตั้งหนึ่งต่อสิบหกแล้วสังเกตอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะหมุนได้เนียน ใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้เลยนะครับสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดเราจะเขียนไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อมาสร้างมอเตอร์เอง ตรงนี้สำคัญเลยทีเดียว แต่ถ้าเราเลือกค่าใดค่าหนึ่งไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาตั้งตรงนี้เพื่อจูนให้มันนิ่งก็ได้เช่นกันแล้วก็ปรับไดปรับกระแสให้ได้ ให้เหมาะสมกับหน้าเครื่องด้วยนะครับ คือเราจูนเพื่อที่จะ test นั่นเอง อ่าอันนี้ในกรณีต้องการเขียนโค้ดแบบ manual นะครับไม่ได้ใช้ library ใดๆทั้งสิ้น อ่าถ้าใช้ library library ก็จะมีตัวกำหนดอยู่แล้วเราก็แค่ปรับที่บอร์ดอย่างเดียวมันก็จะง่ายนะครับ มีวิธีการเขียนอีกมากมายนะครับ ผมเห็นไฟติดตลอดนะครับแต่จริงๆเป็นความถี่มันกระพริบรัวๆๆนะครับก็คือความถี่ตรงนี้นั่นเอง ใช่ไหมฮะความถี่ที่เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์ นะครับถ้าดูในกล้องจะเห็นชัดเจนเลยว่าไฟมันกระพริบรัวมากแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่ามันมองชัดนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือคือเรื่องความถี่ที่เราต้องศึกษาด้วย นะครับผมอันนี้คือการเขียนแบบ manual นะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ อันนี้คือการเขียนแบบ manual นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ library เนี่ย มันก็อยู่ที่เราพลิกแพลงโค้ดนะครับอยู่ที่ความแนวคิดของเรามันใช้ได้หลากหลายมากมายวิธีการขับ step motor เนี่ยแล้วมันค่อนข้างง่ายและก็คุมตำแหน่งได้แม่นยำ และก็ง่ายเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับมอเตอร์ ดี ซี ไม่รวม servo motor หรือ control พี ไอ ดี closed loop ใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มาดูโปรแกรมตัวอย่างครับผมเดี๋ยวผมจะลงเว็บไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ผมใช้การประกาศขาแบบ sharp define ก็คือ step enable นะครับอันนี้คือคำคำหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อกำหนดให้คำคำนั้นมีค่าเท่ากับเลขนี้ อ่า ง่ายๆแค่นั้นเองครับ ทุกคำคำนี้ในโปรแกรมทั้งหมดก็จะคือเลขเก้านั่นเอง เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนเลขเก้า อันนี้ก็เหมือนเลขแปด อันนี้ก็เหมือนเลขสิบนะครับ ให้เลขให้ขาเก้าเป็น output ขาแปดเป็น output ตรงนี้เราจะเปลี่ยนขาอื่นกันได้นะครับ เพราะกรณีนี้เราไม่ได้ใช้ขาพิเศษใดๆทั้งสิ้น คือเราเขียนมันขึ้นมาด้วยโค้ดแบบง่ายๆนะครับ เหมือนไฟกระพริบธรรมดานะครับ ประกาศให้ทุกอย่างเป็น low นะครับ อย่างที่บอก enable เมื่อกี้ active low เราใส่ low ไว้เลยบอร์ดก็ทำงานตลอด เมื่อจ่ายไฟมอเตอร์จะล็อกทันทีนะครับผม ทีนี้เราก็สั่ง อย่างที่บอกนะครับ ขา drive หรือขา ซี ดับเบิลยู เนี่ยใช้กับทิศทาง เมื่อเป็น high ก็หมุนหนึ่งทาง หมุนไปทางหนึ่ง เมื่อเป็น low ก็หมุนไปอีกทางหนึ่งก็คือซ้ายขวานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันย่อยนะครับ และจำนวนรอบที่เราจะให้มันไปจำนวนกี่ step นั่นเอง ไอ้ข้างในวงเล็บเนี่ย คือค่าที่เราจะป้อนไปว่าต้องการกี่ step นะครับ delay นี่คือหยุดก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ อ่า เพื่อให้เรามองมอเตอร์ test ได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้มาดูฟังก์ชันย่อย อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นี้เลย ก็คือรอบนี้นะครับ สมมติ หนึ่งหมื่น อันนี้ก็จะรับมา หนึ่งหมื่น พอ หนึ่งหมื่น ปุ๊บ ก็จะทำการ ก็คือ หนึ่งหมื่น ลูกคลื่นนั่นแหละ ก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น step เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์ ในความถี่เท่านี้ สองร้อย microsecond เนี่ย เท่ากับหนึ่งลูกคลื่น ก็คือหนึ่ง step นั่นเอง ถ้าเราทำทั้งหมดหมื่นครั้ง ก็คือหมื่น step ก็คือหมื่นลูกคลื่น ทีนี้ลูกคลื่นจะกว้างยาว มันจะทำให้เร็วช้าต่างกันด้วยอะไร ก็ด้วย delay microsecond ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวกำหนดความเร็ว และต่อค่าตรงนี้ความเร็วของความถี่เนี่ย ความถี่นี้นะครับ ไอ้ delay ก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ย มันก็จะเป็นความถี่แล้ว ความถี่ตรงนี้ก็สัมพันธ์กับอัตราส่วนของการทด Drive Step Motor เช่น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อแปด และ หนึ่งต่อสิบหก นั่นเอง ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้มันทำให้เกิดเป็นความถี่ขึ้นมา หนึ่งความถี่ ความถี่ก็คือมันจะเปลี่ยนจากค่า high เป็น low high เป็น low high low high low low อยู่อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความเร็วก็คือความกว้างของลูกคลื่นนี่ครับ โปรแกรมขับ step แบบง่ายๆก็มีเท่านี้ อ่า แค่นี้เองครับผม ง่ายๆเลย อ่า โอเคนะครับ สงสัยก็ทักไลน์มาหรือก็ทักมาทางเฟซก็ได้นะครับผม อ่า ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆมากๆนะฮะ ตัวนี้ ถ้า library จะใช้ก็แนะนำเป็นอ่าอะไรดี มันชื่อ อืม library ชื่อว่า Accel Step เนี่ย Accel Stepper เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างง่ายเลยนะครับ อืม เพราะมันยังไงอ่ะ เออ มันก็ไม่มีอะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับ มันก็ให้กำหนด step motor นะครับ ว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับผมใช้ขาไหนขาไหน ในกรณีนี้มันกำหนดมาเป็นแบบแบบไอ้ทั่วไปนะครับที่ที่ที่เป็นขับทีละขาละขาละขานะครับสี่ขาของเรามันจะเป็นแบบ Bipolar นะครับ ใช้แค่สองขานะครับ คือจะต้องกำหนดอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมลืมแล้วแต่อีกโปรแกรมหนึ่งผมมีกำหนดอีกตัวหนึ่งมันจะใช้มันจะให้เรากำหนดแค่สองขาคือขา drive ขา drive กับขา clock นะครับ แล้วมันก็ต้องกำหนด speed สูงสุดเท่าไหร่นะครับ อัตราเร่งเท่าไหร่ แล้วก็เคลื่อนที่ไปกี่ step นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือสำคัญนะครับ นี่นะครับ ลองศึกษาพวก library พวกนี้ดูก็จะง่ายนะครับผม แต่ถ้าอยากจะศึกษาพื้นฐานการทำงานของมัน ก็โค้ดนี้ครับ ไฟกระพริบธรรมดาเลย อ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ก็คือความถี่หนึ่งความถี่นั่นเอง อ่า โอเคครับผม ก็เป็นทฤษฎี มันไม่เรียกทฤษฎีก็ได้ฮะ เป็นความเข้าใจง่ายๆของเอ่อคนที่จบมาน้อยๆนะครับ แบบคือต้องการให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผม อ่า ขอบคุณมาก เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะยกตัวอย่างอะไรออกมาให้แบบพูดแล้วเข้าใจแบบเข้าใจเลย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับอ๋อขอบคุณมากครับผม